ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาคุณสุภาวดีและคุณผู้ชมไปกินทุเรียนที่ยะลากันนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนยะลาเริ่มออกสู่ตลาดแล้วก็ประชาชนก็ไปเลือกซื้อกันอย่างคึกคักเลยค่ะ เริ่มแล้วนะคะฤดูกาลผลไม้ที่ยะลาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทุเรียน ซึ่งในช่วงนี้ค่ะในหลายพื้นที่ของจังหวัดยะลาไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอเบตงอำเภอบันนังสตาอำเภอทานโต ทั้งทุเรียนบ้านทุเรียนพันธุ์ผลผลิตเนี่ยได้ทยอยออกสู่ตลาด โดยเฉพาะทุเรียนบ้านอย่างพวงมณีมูซังคิง รวมถึงทุเรียนพันธุ์ก้านยาวชะนีไข่หมอนทอง พื้นที่บ้านบาโดตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ชาวสวนก็ได้ทยอยค้นทุเรียนมาส่งขายให้กับแม่ค้า ที่แผงทุเรียนตลาดเมืองใหม่เขตเทศบาลนครยะลากันหลายร้านเลยนะคะ ขณะที่มีประชาชนมาเลือกซื้อหาทุเรียนไปรับประทานกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุเรียนหมอนทองมูซังคิง พวงมณีก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน ถึงแม้ว่าช่วงที่ทุเรียนออกใหม่ๆ ราคาจะแพง แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ยินดีที่จะควักเงินจ่าย โดยบอกว่ากินปีละครั้งไม่เป็นไร อย่างพวงมณีราคาตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มูซังคิงอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ชะนีไข่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หมอนทองอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
ด้านนางสาวสารีนาสุหลงกุแม่ค้าขายทุเรียนบ้านสาคอบอกว่าขายทุเรียนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะรับมาจากพื้นที่ยุโปมาประมาณวันละหนึ่งร้อยกว่าโลมีหลายชนิดหลายชนิดพันธุ์นะคะทั้งหมอนทองชะนีก้านยาวพวงมณีมูซันคิงที่เป็นที่นิยมคือทุเรียนพันธุ์หมอนทองพวงมณีมูซันคิงขายได้ทุกวันมีประชาชนมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงเย็นๆจะมีคนมาซื้อกันมากทำให้มีรายได้ในช่วงนี้ในส่วนของสถานการณ์ทุเรียนของจังหวัดยะลาคาดการณ์ว่าผลผลิตทุเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ เก้าจุดห้าสาม สำหรับอำเภอที่มีการปลูกทุเรียนเพิ่มมากขึ้นได้แก่อำเภอเบตงและคาดว่าจะมีผลผลิตมากกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปด ตันเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาจำนวน แปดหมื่นเก้าพัน ตันผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัมโดยทุเรียนจะเริ่มออกสู่ตลาดตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะคะถึงเดือนตุลาคมในช่วงมากที่สุดก็คือสิงหาคมนั่นเองค่ะ